สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบช่อง KARINTHA ช่วยแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะพัสดุนะคะ เป็นกล่องสุ่มเครื่องเขียนเนาะ นี่เลยนะคะแล้วก็เรามีเครื่องมือของเราค่ะทุกคน คัตเตอร์ของเราเองเนาะนี่ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ นี่นะคะเป็นไซส์โอ้กล่องเป็นไซส์ B เนาะมันก็จะดูไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเทปมันก็บังเทปน่ารักมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปเช่าแขกทุกคนเราดีใจมากโอเคค่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลย ดีเดี๋ยวมาแกะกับคัตเตอร์กันเลย เนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ เดี๋ยวเราจะแกะ ก่อนเนาะ โอ้โหแกะ ยากมากโอเคค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้แกะตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้กันก่อนนี่นะคะเรามาแกะกันเลยโอ้ทุกคน เราแกะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะ อุ้ยทุกคน มีตุ๊กตาปลาหมึกด้วยแล้วก็ มีไอ้นี้นะคะ แล้วก็ ปากกาไฮไลท์แล้วก็นี่อันนี้ด้วยแล้วก็ มีเทปด้วยค่ะ โอ้ยทุกคน น่ารักมากเลย ทุกคนเราได้แกะของมาแล้วค่ะมันมีสมุดไอ้นั่นคือโน้ตเลยขอบคุณลูกค้าที่เลือกสินค้าภายในร้านของเรานะคะ หากลูกค้า ได้สินค้าไม่ครบหรือเกิดความเสียหายสามารถแจ้งแม่ค้าผ่านทาง IG ของร้านเลยนะคะ ร้านเรามีของแถมทุกออเดอร์ หวังว่าลูกค้าที่น่ารักจะชอบนะคะ ทุกคนคือดูนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่อย่างแรกจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่เป็นแพ็คมาเลยนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะแล้วจะเป็นเทปเลยอยากได้มานานแล้วก็จะมีแบบสติกเกอร์แล้วก็สมุดโน้ตอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นปากกาไฮไลท์ แล้วก็ปากกาไฮไลท์แห่งนี้เนาะนี่เลยแล้วก็จะมีกระเป๋าแบบใสๆนะคะ แล้วก็ทุกคน นี่เป็นตุ๊กตาหมึกเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ อุ้ยนี่นะคะทุกคน มันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ นี่มันเปลี่ยนได้ด้วยนี่ติดเลย นี่นะคะ แบบโกรธแล้วก็แบบยิ้มทุกคนนี่เนาะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบบใสๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่เลยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะคะเป็นแบบ
มันติดสติกเกอร์นะคะ
ใสๆต่อไปนะคะจะเป็นไฮไลท์เนาะคะ นี่นะคะเป็นไฮไลท์นะคะนี่เป็นไฮไลท์เนาะ จะมีหลายสีนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอันนี้นะคะนี่แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะโอเคนะคะทุกคนก็กล่องสุ่มเครื่องเขียนของเราก็มีแค่นี้นะคะดูกันแล้วอย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย